เผยช่วงท้ายของชีวิตชาตรี พิณโณ ไม่กินข้าว-พูดถึงแต่คนคนนี้ วันที่ สิบหก ธันวาคม ที่วัดบุญบันเทิง หมู่ที่สอง ตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรดาญาติพี่น้อง ร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพอย่างเรียบง่ายให้กับนายถวิล พิณโณ หรือว่าดำ หรือที่เรารู้จักในชื่อการแสดงว่าชาตรี พิณโณ อดีตพระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดังในอดีต ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวในวัย ห้าสิบแปด ปี นางสารภี พิณโณ ซึ่งเป็นน้องสาวได้เผยว่าพี่ชายป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว และหลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า ยี่สิบ ปี ตนเองก็เป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด ซึ่งตนเปิดร้านขายข้าวแกง พี่ชายก็เป็นลูกมือ ช่วยเด็ดพริก ซึ่งเป็นงานประจำทุกวัน และจะพูดถึงคุณหลอด สยมสังวริบุตรอยู่เป็นประจำ ก่อนพี่ชายจะเสียชีวิต ยังชวนฉันไปหาคุณหลอดที่กรุงเทพ เพราะพี่ชายมีความรักกับคุณหลอดมาก ก่อนที่พี่ชายจะเสียชีวิต ก็ไม่ยอมกินข้าวติดต่อกันหลายวัน จึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอบจ.ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม หลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านก็ดูแลอย่างใกล้ชิด จนถึงเวลา หกโมงเช้าของวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม พี่ชายก็จากไปอย่างสงบ ซึ่งรู้สึกเสียใจมาก เพราะที่ผ่านมาเป็นคนดูแลพี่ชายมาโดยตลอด และขอให้พี่ชายไปอยู่ในภพภูมิที่ดีในส่วนของงานพิธีจะตั้งสวดอภิธรรมที่วัดบุญบันเทิง ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม และกำหนดฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคมเวลาบ่ายโมงตรง สำหรับอดีตพระเอกชาตรี พิณโณ ในอดีตเป็นที่รู้จักกันดี และโด่งดังมากจากการเล่นละครแนวจักรจักรวงวงทางช่องเจ็ด ซึ่งมีหลายเรื่อง เช่น จินดาสมุทร พระอภัยมณี เทพสามฤดู แก้วหน้าม้า โกมิน อุทัยเทวีกายเพชร กายสุวรรณ มาลัยทอง ยอพระกิ่น บัวแก้วบัวทอง ปาบู่ทอง เกราะเพชรเจ็ดสี และมีผลงานอีกมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com